สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางเราได้มีการบอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของตัวเกม ทั้ง World of Tank และ World of Warship กันไปแล้วอย่างครบเครื่อง และเจาะลึกถึงที่สุดเท่าที่เราพอจะทำได้ ในวันนี้เราก็จะมาพูดต่อเนื่องจากในเกม World of Warship กันอีกสักหน่อย ไปที่ประเด็นถึงความสมจริงและ real และความมันของเกม World of Warship ว่ามันสนุกแบบไหน และเรือรบที่พวกเขามีนั้นมีกันกี่แบบ และคุณเหมาะกับสไตล์แบบไหน ถ้าจะลองเล่นเกมนี้จะเป็นอย่างไร เราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา เพื่อไปดูว่าพวกคุณเหมาะกับเรือรบแบบไหน ทางที่ดีก็ควรจะโหลดเกมติดเอาไว้เลยนะครับ รวมถึงมีโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่อีกด้วย เรียกได้ว่าเริ่มใหม่ไม่ได้มาจากศูนย์ แต่มีของให้ลองใช้กันแบบเทพๆเลยทีเดียวละครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลด เราจะแปะไว้ให้ที่ด้านล่างให้ทุกคนเลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ ทาง World of Warship เขาก็ได้มีการสร้าง quiz ขึ้นมา เพื่อดูว่าคุณนั้นเหมาะกับเรือประเภทไหน ยังไงก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยเดี๋ยวนี้แหละ นี่ก็เป็นการผลที่ออกมานะครับว่าผมเหมาะกับเรือประเภทไหน ยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปทำลองกันดูได้นะครับ เพื่อจะเจอกับเรือที่ตรงกับใจของเรา อย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าในเกม World Warship นั้น เรือรบไม่ได้มีเพียงแค่แบบเดียวเท่านั้น แต่มีหลายแบบด้วยกันซึ่งแต่ละชนิดของเรือรบก็จะมีความแข็งแกร่งที่ไม่เหมือนกัน และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เพื่อให้สมจริงที่สุดเมื่อเราได้ขึ้นเป็นผู้บังคับเรือในประวัติศาสตร์ทั้งหลายเหล่านี้ เอาล่ะ เรามาเริ่มชนิดที่ 1 กันเลยดีกว่า นั่นคือเรือพิฆาตหรือว่าเรือ Destroyer โดยทาง World Warship ก็ได้แบ่งเรือรบออกเป็นทั้งหมด 4 แบบใหญ่ๆด้วยกัน ให้กัปตันเรือแบบพวกเราได้เลือกขับ ซึ่งแบบแรกที่เราจะพูดถึงเลยนั้นก็คือเรือพิฆาตหรือว่า Destroyer ต้องบอกเลยว่าสำหรับเรือรบในสายพิฆาตน่าจะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจกับสายพลิ้วไหวชอบความเร็วและรุนแรง หากให้เปรียบเทียบแล้ว เรือรบสายนี้ก็เหมือนกับสายลอบโจมตี หรือว่า Assassin ที่บอบบาง แต่ว่าหากโดนพวกเขาโจมตีแล้วล่ะก็ ต่อให้เป็นยักษ์หรือเรือใหญ่ก็อาจจะจมได้เลยล่ะครับ โดยเรือพิฆาตนั้นจัดได้เป็นเรือที่ว่องไวและเคลื่อนไหวได้ไวที่สุด จะเรียกได้ว่ามีความคล่องตัวมากที่สุดในเรือทั้ง 4 ประเภทเลยก็ว่าได้ล่ะครับ แถมอาวุธหลักของเรือชนิดนี้ยังเป็นอาวุธที่พลังโจมตี หรือทำลายล้างมากที่สุดอีกด้วย นั่นก็คือตอร์ปิโด ซึ่งถ้าหากเรือลำใหญ่ๆโดนแล้วก็ แม้จะมีเลือดเยอะขนาดไหนก็อาจจะจมได้เลยทีเดียวทว่าแน่นอนความคล่องตัวเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและว่องไวบวกพลังโจมตีที่มากมายมหาศาลนั้น มันก็ต้องแลกมาด้วยความบางของเรือ ปืนใหญ่ที่ไม่โหด และอาจจะไม่กระทบผิวหนังพวกเรือใหญ่ๆได้เลยแม้แต่น้อย และอาจจะโดนยิงสวนเข้าหน้าทีเดียวปลิวเลยก็ว่าได้ล่ะครับ ดังนั้นใครจะเล่นสายนี้ก็ต้องพลิ้วกันสักหน่อย ยังดีที่ว่าตัวเกม World Warship ได้ใส่สิ่งที่ช่วยเหลือลงมาให้ นั่นก็คือหมอกหรือว่า smoke ที่เราสามารถปล่อยออกมาได้ทำให้เรือพิฆาตสามารถพรางตัวจากวิถีกระสุนของปืนใหญ่คู่ต่อสู้ได้ ใครที่ชอบเล่นสายลอบฆ่า ดักตัวแท้งตัวชน จะต้องชอบเจ้าเรือพิฆาตหรือสมญานาม Destroyer อย่างแน่นอนครับ ขยับขึ้นมาใหญ่กันสักหน่อย นั่นก็คือเรือลาดตระเวนหรือว่า cruiser โดยเรือชนิดนี้หากจะให้นิยามแล้วก็ ผมขอนิยามว่าเรือจิปาถะหรือเรือที่ทำหน้าที่เหมือนเป็ดนั่นเองครับเพราะมันสามารถทำได้แทบจะทุกอย่างจริงๆในแบบที่เรือรบควรจะเป็นยกเว้นส่งเครื่องบินออกไปนะทว่าความเป็นเรือจิปาถะหรือเรือเป็ดๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับกลับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะมันทำให้คนที่เล่นเรือ cruiser สามารถพลิกแพลงการเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากๆสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเรือลำนี้เลยนั้นก็คือมันมีทั้งอัตราการยิงและความแม่นยำที่สูงมากทำให้สามารถใช้ปืนใหญ่ยิงได้แบบต่อเนื่องไม่ต้องเหมือนกับเรือใหญ่ที่ยิงนัดหนึ่งแม้จะแรงมากแต่กดยิงทีก็ต้องพับจอไปเล่น Facebook กันเลยทีเดียวทำให้มันเป็นเหมือนกับ key man ในการทำ damage แบบต่อเนื่องให้กับทีมในการต่อสู้ที่ดุเดือดนอกจากนี้แล้วเรือลาดตระเวนในเกมนี้ยังถือว่ามีปืนป้องกันเครื่องบินรบที่ดีมากๆนั่นทำให้เรือประเภทนี้ก็สามารถเป็นกองหลังคอยป้องกันพวกเครื่องบินรบได้ดีเช่นกันจากภัยต่างๆที่จะมาถึงแนวหลังหรืออีกข้อที่ดีมากๆเลยนั้นก็คือเรือลาดตระเวนบางชาติหรือบาง tier นั้นมีตอร์ปิโดมาด้วยนะทำให้เวลาต้องมาเจอกับพวกเรือใหญ่เราก็สามารถใช้ตอร์ปิโดพวกนี้จมได้เช่นกันครับเห็นไหมล่ะครับบอกแล้วว่าเรือชนิดนี้มันสารพัดประโยชน์จริงๆทั้งบุกก็ดีรับก็โหดไม่เปราะบางเกินไปเลยจัดได้ว่าเป็นเรือรบชนิดหนึ่งที่รับความนิยมมากๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนทว่าความเล่นได้หลากหลายรูปแบบของมันเนี่ยแหละครับที่ทำให้เรือประเภทนี้มักตกเป็นเป้าโจมตีก่อนเพื่อนเพราะว่ามันทำหน้าที่ได้อย่างหลากหลายมากจนเกินไปและน่ารำคาญมากๆจึงมีโอกาสที่จะถูกกำจัดออกจากเกมก่อนและด้วยความอึดที่แม้ว่าจะมีมากกว่าเรือพิฆาตก็จริงแต่หากโดนรุมก็สามารถอับปางได้ง่ายๆเลยล่ะครับดังนั้นเวลาจะเข้าจะออกอะไรนั้นก็คิดให้ดีก่อนนะมาถึงเรืออันดับที่3ของเรากันแล้วล่ะครับนั่นก็คือเรือชนิดประจันบานหรือก็คือ Battleship โดยหากให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพที่สุดเลยนั้นเรือรบประเภทนี้ก็อาจจะเหมือนสายแท้งในเกมแนวเก็บเลเวลแต่ทว่าสายแท้งตัวนี้กลับไม่ได้มีดีเพียงแค่ความอึดถึกทนเท่านั้นเพราะว่ามันยังมีความแรงในการโจมตีที่หนักแน่นอีกด้วยซึ่งถ้าหากเป็นเรือลำเล็กๆแล้วก็อาจจะโดนนัดเดียวดับได้หรือเกือบอับปางกันเลยทีเดียวโดยสำหรับเจ้าเรือประจันบานหรือ Battleship เนี่ยจัดว่าเป็นเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเรือทุกประเภทมีเกราะที่หนาเรือที่เยอะและความแรงของปืนใหญ่ที่โคตรแรงมากๆเลยล่ะครับหากโดนเข้าไปหน้าที่ของเรือประจันบานเนี่ยหากใครที่คิดว่าตัวเองไม่พริ้วคิดไวไม่ทันเพื่อนๆจนเล่นจีปาถะไม่ได้ก็ง่ายๆมาเล่นเรือรับตีนแบบประจันบานก็ได้นะครับเลือดเยอะเอาก้อนเนื้อเหล็กเข้าสู้เพื่อให้เพื่อนทำ damage ไปแต่ทว่าอย่างที่บอกเจ้าก้อนเหล็กลอยน้ำนี้ได้นั้นไม่ได้มีดีแค่หนาแต่ยิงแรงอีกด้วยแถมยังมีวิสัยการยิงที่ไกลมากจะเล่นแบบ sniper จากระยะไกลก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปแทงแล้วกดยิงแบบระยะประชิดให้ศัตรูโดนอัดยับก็ได้เช่นกันทว่าที่ต้องพึงระวังเลยนั้นก็คือแม้จะยิงแรงก็ตามแต่ก็ต้องแลกมาด้วยเวลาโหลดกระสุนที่โคตรนานมากๆหากจะให้เปรียบเทียบแล้วก็ยิงเสร็จชุดหนึ่งอาจจะต้องพับจอไปเล่น Facebook กันเลยทีเดียวละครับเพราะมันโหลดกระสุนนานมากๆอีกทั้งแม้เรือจะทำความเร็วได้ไว แต่ถึงกระนั้นการหันเรือหรือความคล่องตัวก็ต่ำไปด้วยทำให้เวลาจะเดินเรือก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นเป้าซ้อมยิงของอีกฝ่ายแน่ๆมาถึงเรือรบชนิดสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งก็คือเรือรบที่เหล่าสาวกเกมวางแผนน่าจะชื่นชอบกันไม่น้อยนั่นก็คือเจ้าเขียงเอ้ยเจ้าเรือบรรทุกเครื่องบินหรือ Aircraft Carrier โดยเจ้าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันมีความพิเศษที่ไม่เหมือนเรือรูปแบบไหนๆนั่นก็คือกัปตันเรืออย่างเราจะต้องควบคุมเครื่องบินแทนไม่มีปืนใหญ่ให้ควบคุมโดยเราจะมีเครื่องบินให้ควบคุมอยู่ทั้งหมด3แบบด้วยกัน 1. เครื่องบินขับไล่ไว้ป้องกันเครื่องบินอีก2ชนิดที่เหลือ 2. เครื่องบินทิ้งระเบิดและ 3. เครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดที่มีความรุนแรงสูงสุดโดยเจ้าเรือปังตอพวกนี้เนี่ยถือได้ว่ามีส่วนสำคัญในการวางแผนการรบมากๆถ้าหากใครที่ควบคุมหลาย unit เก่งๆคงจะชอบเจ้าเรือปังตอนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวละครับแถมเป็นตัวสอดแนมที่ดีมากๆอีกด้วยและช่วยเพื่อนร่วมทีมสามารถกำหนดยุทธศาสตร์ต่างๆในการเล่นได้จากการที่มีข้อมูลของอีกฝ่ายนั่นเองครับทว่าเรือชนิดนี้ก็ต้องแลกมาด้วยความบอบบางและมักจะตกเป็นเป้าหมายในการโดนรุมกระทืบเป็นลำดับแรกๆเลยล่ะครับเพราะการป้องกันตัวเองทำได้ยากมากๆจากการที่เรามีแค่ปืนรอของเรือที่ไม่สามารถควบคุมได้เท่านั้นและหากเรือจำพวกเรือพิฆาตรอดเข้ามาได้แล้วก็หายนะจะมาเยือนเรือปังตอเป็นอย่างแรกเลยทีเดียวล่ะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรือทั้ง4ชนิดที่มีในเกมของ World Warship ซึ่งเห็นว่ามีแค่4ชนิดแบบนี้อาจจะน้อยไปหรือเปล่าแต่รู้หรือไม่ว่าตอนนี้เกมมีเรือรบไม่ต่ำกว่า11ประเทศและแต่ละประเทศก็มีเรือแต่ละชนิดที่มากมายให้เลือกเล่นเลยล่ะครับโดยแต่ละลำก็มีอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์หรือในปัจจุบันด้วยนะใครสายชอบการเรือการทหารนี่ห้ามพลาดเลยนะครับมีแทบจะทุกแบบเลยทีเดียวทาง Bangkok Esports ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้แล้วนะครับว่าเรือรบแต่ละชนิดสามารถทำอะไรได้บ้างและเลือกเล่นที่ถูกจริตกับแนวทางที่ตัวเองชอบกันนะครับแต่แน่นอนเราขอย้ำเหมือนอีกเช่นเคยนะครับว่าทาง World Warship เข้าใจดีแจกหนักแจกเต็มให้กับกัปตันหน้าใหม่ทุกคนโดยการแจกโค้ดไอเทมเพียงแค่ใส่โค้ด BOOM ตามที่ขึ้นหน้าจอหรือตรง description ก็รับของสมนาคุณไปมากมายเลยครับทั้งบัญชีพิเศษ 7 วัน 200 เหรียญกระสาบ ID พรีเมียม 7 วัน เงิน 2.5 ล้าน ลายพราง 20 กว่าอัน แถมยังใจดีแจกเรือพิเศษอีก 2 ลำให้อีกด้วย ใจดีแจกขนาดนี้ต้องโหลดมาลองเล่นกันสักครั้งแล้วล่ะครับ ซึ่งเราก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ description เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วไปมันกันในเกม World Warship นะครับเหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งกันไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ